สำหรับภาคเช้านะครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันปฏิบัติธรรม ต่อด้วยการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยคณะท่านประธานกองบุญครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทองสายรัชพงศ์และครอบครัวครับพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย กัลยาณมิตรธิดาหม่อมไมตรีกัลยาณมิตรธัญลักษณ์โชติจิรพันธ์ กัลยาณมิตรพงธาดาพรหมาแบนและครอบครัว โดยมีการกล่าวคำถวายนะครับรูปหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสองแล้วก็รวมไปถึงมหารัตนวิหารคตหมายเลขหนึ่ง ประธานนำกล่าวก็คือกัลยาณมิตรศศิกานอคอสและกัลยาณมิตรวรรณครโครีครับ หลังจากนั้นก็เป็นพิธีบุพเปตพลีนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะท่านประธานนะครับในภาพก็มีตั้งแต่กัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรพิชพลกัลยาณมิตรพิชพาสพรฉัตรรัตน์กัลยาณมิตรปิยวันกัลยาณมิตรเคนเนตมาลินและครอบครัว กัลยาณมิตรนฤทธิ์กัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรธนิดาสิริทัพ จากนั้นร่วมกันถวายกองบุญต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมกันรับฟังสัมโมทนียกถากรวดน้ำรับพรพระนะครับด้วยใจที่เบิกบาน หลังจากที่ได้ประกอบบุญญกิริยาเสร็จเรียบร้อยครับทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นลำดับสืบต่อไป แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับในการสั่งสมบุญญกิริยาด้วยใจที่ประณีตงดงามให้ความเคารพในทานในขณะที่น้อมถวายภัตตาหาร แด่ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐนะครับอนุโมทนาบุญนี่คือกิจกรรมที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาครับ